สวัสดีครับป๊าป๊าครับ
สวัสดีค่ะมินตาค่ะ
เออต้องพูดกับเพื่อนดังหน่อยนะ วันนี้ เรามา เออเป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยู่ที่หัวหิน แต่วันนี้เนี่ย เราขับรถเลยมาหาดสามร้อยยอด อ่าอันนี้มาดูกันนะครับว่า หาด เออจริงๆน่าจะมีชื่อหาด แต่ว่า ป๊าป๊าจำชื่อไม่ได้ หาดสามร้อยยอดเนี่ย เออ เป็นยังไง อยู่ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ ดูนี่ เดี๋ยวเรามองไปด้านซ้ายก่อน นู่นจะมี ภูเขา อยู่ตรงนู้น
อยากไปตรงภูเขา
โอ้ย เดินไกลลูก แล้วเดี๋ยวเราจะไปด้านนู้น นี่เราจะไปด้านขวา ปืดนู่น โอ้ย ทะเลสุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้จะเป็นทะเลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ
มินตาอยากเดินไปทาง
อืม อันนี้เขาเอาหินมาถมเอาไว้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ น้องๆ เพื่อเวลาน้ำขึ้น แล้วมันไม่เซาะตลิ่งของชายหาดลงไป อ่า อันนี้เป็นหินที่ มนุษย์เอามาถมนะ เนี่ย น้องๆก็จะเห็นนะครับว่า เอ่อ เนี่ย ชายหาดมันตื้นมาก เวลาน้ำขึ้นแล้วเนี่ย เอ่อ ทรายบนชายหาดก็จะค่อยๆหายไปลงทะเลไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่บริเวณนี้ก็จะ ร่มรื่นนะครับ คนน้อย นี่มามีเดินมาแล้ว คนน้อยแล้วก็จะมีสวนสนอยู่ นี่สวยงาม มาดูอีกฝั่งนึง หาดสวนสน โอ้โห สวยเลย เป็นอุโมงค์สวนสนนะครับ อ่า เดี๋ยวมินต้าจะไปตรงไหน
ไปตรงนู้นแต่ภูเขาลูก
โอ้ย ไกลมากเลยนะ เดี๋ยวลองไปสำรวจดูว่า มีถนนเข้าไปหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้พามินตามาผจญภัยที่ ถนนด้านหลังของเขาสามร้อยยอดนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเล โอ้โห นี่ ถนนไม่มีคนเลย ว่างโล่งเจี๊ยบเลย <laughs>
แต่ตรงทะเลมี
ใช่ นู่น มินตาเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว มามีติดใจเลยมาใหม่ อ่า และเราก็มาหาดที่เป็นชายหาดจริงๆแล้วโอ้ ทำอะไรอยู่
ทำรอยเท้า
ทำรอยเท้า
ยักษ์
นี่นะครับ
เป็นตาเชิดทาน
หาดที่มีสวนสนอยู่ หาดเงียบสงบมากเลย นี่ อันนี้ด้านขวา มา ไปด้านซ้ายนู่นตรงนู้น อ่า แล้วเราก็มาตั้ง ปิกนิก ริมหาด นี
ขอลอ่งกินดูอันนี้
ป๊าป๊ากินทอดมัน มามีกินส้มตำ
เป็นตา
มินตาลองกินส้มตำปูม้าอยู่
ไม่ผิด
อืม
อืมคือ
<laughs> เอาหล่นซะเลย
เดี๋ยวมันมีนี่คืออะไร
นี่ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับ มินตากับมามีไปเดินเล่นอยู่ชายหาดตรงนู้น โอ้โห เดินไปไกลมาก บรรยากาศโดยรอบก็ชายหาดก็ ว่างๆเงียบเหงา แต่ก็ คนน้อยดีนะครับ นี่พระอาทิตย์ตกไปด้านโน้นแล้ว เดี๋ยวมินตาจะลอง
ตีลังกาบนทราย
ตีลังกาบนทราย โอ้โห
แล้วมามีตอนมินตาไปเล่นน้ำกับมามีมามีบอกว่าให้มินตาตีลังกา ในน้ำ
อ่ะ อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม อืม
มินตาทำท่านี้
อืม อีกทีสิ หนึ่ง สอง สาม <laughs>
ไปดูตรงอื่นดีกว่าตรงเซเว่น
อืม หนึ่ง สอง สาม เออ ตอนนี้หนูจะ พาไปดู
มินตาจะพาไปดูบ้าน
หอย
หอย
ปาว่าหอยนะ
มินตาว่าหอยเพราะว่ามันไม่มีรู
ไหนลองชี้สิ อ๋อเนี่ยเหรอ ปูดปูดขึ้นมาเนี่ยเหรอ
อืมมินตา เห็นมันปูดปูดขึ้นมาหมดเลย
อืมนู่นหูยเยอะมาก บ้านปูหรือบ้านหอยก็ไม่รู้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะ นี่น้ำกำลังขึ้นอยู่ทางนี้
และตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดิน
อ่า
ตกดินไปแล้ว
โน่นโน่นตกดินไปด้านนู้นแล้ว นี่บ้านปูหรือบ้านหอยเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้เยอะมาก
เป็นพัน
เป็นหมื่นเป็นแสนเลยเนี่ย
มันลากไปถึงตรงนู้นเลย
อืม
แล้วมินตาก็เจอหอยด้วย
ตอนนี้พามินตามาที่ตลาด Cicada Market นะครับที่ตรงนี้เนี่ยคนเคยเยอะมาก
มินตาเคยถ่ายให้ดูแล้วแต่ตอนนั้นมินตายังเด็กอยู่แล้วมันก็ยังเปิดอยู่ยังไม่มีโควิดแต่ตอนนี้มันมีโควิดแล้วก็ไม่
ใช่ นี่ นี่คือด้านหน้าของ Cicada Market นะครับ แต่ว่ามีการติดตั้งป้ายแล้วว่าเพื่อร่วมยับยั้งการแพร่กระจายและเพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอประกาศปิดตลาดเป็นการชั่วคราว ไม่มีคนเลยมืดมากมืดมาก ข้างในมืดมากเลย ตอนนี้ก็ทุกคนต้องระวังป้องกันโควิดใช่ไหม อ่า
แล้วจะมีอะไรให้เดิน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่ามีที่ไหนในหัวหินให้เดินอีก แล้วตอนนี้ก็พามินตามา ตลาดถนนคนเดินหัวหินเนาะ
แต่ว่าปกติก็จะขายมีร้านค้าเยอะแต่ตอนนี้มันน้อยแล้วเพราะว่ามันช่วงโควิด
อืม อืมนี่เดี๋ยวดูก่อน ปกติร้านเนี่ยจะเต็มสองข้างทางเลยใช่ไหม มีของขายเยอะเลย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ร้านหายหมดเลยนี่เหลือแค่นี้เองคนก็ไม่มีมาเดินเลย น่าสงสารมาก มีร้านมาเปิดนิดหน่อยเอง
เชียร์
นี่ก็เดินดูไปเรื่อยๆ
อืม
อืม ปกติสองข้างทางเนี่ยจะเต็มเลยร้านคนก็เดินเยอะมากเดินกันแทบจะชนไหล่กัน แต่ตอนนี้ไม่มีคนเดินเลย อืม บรรยากาศก็จะดูเหงาๆนิดนึง นี่ในซอยก็ไม่มี
มันจำเป็นต้องขายน้อยขนาดนี้เลย
อืม ก็ไม่มีคนไงลูก ไม่มีคนเลยนี่ ปกติตรงเนี้ยเขาจะร้านจะเต็มเลยใช่ไหม
แต่ตอนนี้ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยนี่ ไม่มีร้านไหนเปิดเลย ถนนคนเดินหัวหินนะครับ ปกติตรงนี้ไม่ว่างเลย ตรงนี้ก็ไม่มีคนเลย อ๋อ เราเคยมาทำมือ มีคลิปหนึ่งเราทำมือ มือ มือเทียนน่ะ ใช่ไหม จำได้ไหม ที่เอามือจุ่มลงไป
คนละที่
เราทำที่นี่ครั้งหนึ่ง แล้วเราทำที่ซิเคด้าอีกครั้งหนึ่ง
คนละที่
แต่เป็นร้านเดียวกัน คนไม่มี แม่ค้าก็น้อย ตอนนี้คือทุกคนหยุด หยุดในช่วงโควิดนะครับ ปกติ ถนนฝั่งโน้นที่อยู่ข้างๆธนาคารนี่จะมีฝรั่งเต็มไปหมดเลย มานั่งกินร้านอาหารทะเล อ่า แต่ตอนนี้ไม่มีเลย ตอนนี้พามินตามาแวะที่หน้าตลาด ถนนคนเดินหัวหิน อ่า และอันนี้ร้านนี้อยู่ด้านหน้าเลย มินตาเคยซื้อที่ร้านนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นไฟเย็น ประทัด อะไรนะพลุ อ่า เดี๋ยวตอนมินตาเล่นแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคไหม อ่า อันนี้แบบมีสี อันนี้นี่ อันนี้ก็หมุนหมุนติ้วติ้ว อันนี้ก็ไฟเย็น
อันนี้คือไฟตรงนี้ นี้
นี่ อันนี้แบบมีสี เห็นไหม อ้าว และ และอันนี้อ่ะ อ๋อ โอเค เอาอันนี้อีก อ่า อย่าลืมนะครับ ถ้ามาหัวหินแล้วตลาด ตลาดถนนคนเดินเนี่ย ร้านนี้จะอยู่ด้านหน้าปากทางของถนนเลย นี่มินตากำลังยืนเลือกอยู่ เออ นี่ถนนคนเดิน ก็อันนี้จะเป็นถนนหลักของหัวหินนะครับ มาอยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคาร หน้าตลาด ตอนนี้คนน้อยไปนิดนึง แล้วก็มินตา เข้าไปจ่ายตังค์ แล้วตอนนี้เราก็มาที่วิลล่ามาร์เก็ตสาขาหัวหินนะครับ ไปดูซิว่ามินตาเดินไปตรงไหน เดินเข้าไปกับมามีแล้ว เฮ้ยมินตาอยู่นี่ ไปเดินเดินดูขนมดีกว่า โอ้ สาขานี้เคยมาสองสามรอบแล้วนะ ไม่มีขนมเพียบเลย แล้วขนมเยอะมาก วิลล่ามาร์เก็ตสาขา หัวหิน พอดีตอนนี้เรากำลังจะออกมาหาอะไรกินกันนะครับ ก็เลยมาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน ปกติเราจะไม่ค่อยกินอาหารที่โรงแรมสักเท่าไหร่
มันมี
อืม นี่ ถ้าเจออันนี้
มีมิกกี้
หัวเปส
มีมินนี่เอ้ยมีมิกกี้ด้วย
ได้ขนมแล้ว โชว์หน่อยสิ อืม ช็อกโกแลตนะ วันนี้เน้นช็อกโกแลต
อันนี้ดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้ช็อกโกแลต
อืม ตอนนี้ออกจาก วิลล่ามาร์เก็ตแล้วนะครับ อ้าว มินตาหายไปไหน อ้าว เดินถอยหลัง
อ้าวว้าจับ
<laughs> อ้าว เดินถอยหลังซะงั้นน่ะ แหม จับผิดด้าน แล้วระหว่างทางที่ ป๊าป๊าขับรถ เข้าโรงแรม เรามาเจอเซเว่นอันนี้ นี่ เซเว่นสีน้ำตาล มีภาษาไทยด้วย เซเว่นอีเลเว่น นี่มีภาษาไทยด้วย เซเว่นอีเลเว่น เซเว่นสีน้ำตาล เดี๋ยวไปดูว่าข้างใน
มันมีเป็นเส้นเส้นสามสีใช่ไหม
เออ
สีส้มสีเขียวสีแดงแต่อันนี้มันเป็นสีน้ำตาล
อืม เออ มันเป็นสีน้ำตาลนี่ ความแปลกอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้ว อันนี้มัน มันเขาทำเซเว่นสาขานี้เขาทำเพราะว่า ทำให้มันเหมือนแบบดูแล้วเป็นวินเทจ อ่า เพราะหัวหินเป็นเมืองวินเทจ นั่น เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเป็นยังไง แต่ป๊าป๊าว่าข้างในเหมือนกัน นี่มา
ทำไมของมันสูงจังเลยเพราะมันสูงกว่าของปกติ
เดินเข้าไปนู่นละ เด้อ
ปกติมันแบบ
เออ อืม
มีตาตัว
เออใช่ใช่
มีตาอยู่ระดับตรงตรงนี้พอดี
อืม
มีตาจะซื้อขนม
ไหนไปดูขนมดิ ขนมก็เหมือนกัน เหมือนเดิม
อืม
แต่เซเว่นสาขานี้มีเบเกอรี่
บ้านเราก็มี
ใช่ บ้านเราก็มี มีบางสาขาลูก แล้วก็มี ร้านขายยาอยู่ตรงนู้น อ่ะ เลือกขนมมา
อืม
อ่า อ่า ได้มาแล้ว
ป๊าป๊าบอกว่าให้มินตาเลือกสาม
สามอย่างไง สามอย่าง
อืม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 
อืม
อืม
เจออะไร เจออะไรตอนนี้
ช็อกโกแลตที่มินตาชอบกิน
ไหนโชว์ดิโชว์
เป็นฮิปโป เป็นรูปหน้าฮิปโป
อ่า หน้าฮิปโปอร่อยนะ อันนี้มินตาชอบมาก อ่า ต้องมาลงสปอนเซอร์แล้วแหละ
ข้างในมันมีไส้เป็นช็อกโกแลตช็อก ช็อกโกแลตขาวกับช็อกโกแลตดำ
อืม